สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วทำ random ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำ pick a card ห้าใบ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสริมไพ่คำของเราเนาะ ไพ่ตาที่สาม อืม กองละสองใบ โอเค เรามาเลือกนะ เดี๋ยวเราจะสับ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าเลื่อนผ่านมาเรารู้สึกว่าไม่สนใจผ่านไปได้เลยนะคะ อ่ะ เราจะให้เลือกห้าใบ ชอบใบที่เท่าไหร่ เออ ตั้งไว้ในใจนะคะ อืม หัวข้อนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณเนาะ โอเค อืม ใต้ไพ่ พลังงานรวมนะ พลิกดวงชะตา เรื่องร้ายกลายเป็นดี พ้นเคราะห์ โอ้โห โชคดีมาก เชื่อว่าเพื่อนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ย เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี จะพ้นเคราะห์ อืม เนี่ย พลิกดวงชะตา เรื่องร้ายกลายเป็นดี พ้นเคราะห์ เออ ถ้ากรรมหนักก็จะกลายเป็นกรรมเบานะ แต่ก็แนะนำให้ทุกคนน่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิเนาะ ก่อนนอนก็ได้หรือเวลาว่าง ก็จะดีมากๆ เสริมดวงตัวเองเนาะ ใครจะทำก็ได้ ไม่ทำก็แล้วแต่คุณ เราแค่แนะนำเนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลือกไปไหน เราจะอ่านให้ฟังเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณ กองที่หนึ่ง พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราอนุญาตขออนุญาตวางทั้งห้ากอง ฟื้นฟูจิตใจรับความช่วยเหลือเมตตากรุณา กองที่หนึ่ง นี่คือพลังงานของคุณ คุณอาจจะมีพระแม่กวนอิมเนาะ อืม เขาบอกว่าช่วงเนี้ย ฟื้นฟูจิตใจ ยอมรับการช่วยเหลือเนาะ เออ หรือว่าเราอาจจะ ถ้าเรามีมากอะ เราไม่ต้องการความช่วยเหลือ เราก็ไปช่วยเหลือคนก็ได้ เออ เนี่ย มีความเมตตากรุณา ปางประทานพร อืม คุณจะโชคดี อืม พระแม่กวนอิม คุณจะมีความรู้สึกจิตใจสงบอะ เออ สำหรับคุณนะ ยิ่งช่วยคน ยิ่ง ยิ่งดี ยิ่งได้ แต่ถ้าคุณทุกข์อยู่ คุณได้รับการช่วยเหลือ อ่ะ สองใบ อ่ะ บางคนกังวลอยู่เนาะ อืม เนี่ย เขาบอกให้ฟื้นฟูจิตใจ ตรงไหมล่ะ ฟื้นฟูจิตใจ รับการช่วยเหลือ อืม แล้วก็ให้เรามีความเมตตากรุณาอยู่ในใจ สิ่งใดที่เราช่วยใครได้ เราก็ช่วย เราไม่ได้มีทรัพย์ เราอาจจะช่วยทางใจ ช่วย หรือว่าทำจิตใจเราเนี่ย ไม่ให้โกรธ ไม่ให้แค้น หรือว่าไม่ให้ทุกข์เนาะ เออ บางคนนะรู้ว่าพอถึงความกังวลแล้วมันยาก แต่คุณทำได้โดยการทำสมาธิเนาะ เออ อ่ะ อีกใบหนึ่ง ท้อ อู้ย บางคนเนี่ยท้อหรือว่าทุกข์ เดี๋ยวคุณจะผ่านไม่ได้ ถ้าเขามาดูคลิปเนี้ย เพราะว่าใต้ไพ่เขาบอกว่าไงเมื่อกี้นี้ เราก็ลืม ไม่ลืมหรอก แต่ว่าให้ไปย้อนฟังเอาเองว่าใต้ไพ่พลังงานรวมบอกว่ายังไง พลิกร้ายกลายเป็นดีใช่ไหม คุณจะดีแล้วนะ อืม พระแม่กวนอิมค่ะ กองที่หนึ่งของคุณเนาะ โอเค กองสอง สำหรับเพื่อนที่เลือกใบที่สอง พระธาตุ อืม ล่าหนอง สะสางสิ่งที่ค้างคาปลดล็อกรางสังหรณ์ คุณจะมีรางสัง รางสังหรณ์ที่ดีนะ ต่อจากนี้ไป เออ จะสะสางสิ่งที่ค้างคาแล้วก็ปลดล็อกได้ กองนี้ เออ พระธาตุล้านหนองเนาะ เออ มีรางสังหรณ์ มีเซนส์อะ ว่างั้นเถอะ เนี่ย มองการไกล เออ คุณจะแบบปลดล็อกได้สถานการณ์ สะสางสิ่งที่ค้างคามองการไกล โอ้จะมีความก้าวหน้าแน่นอน กองสอง โห มัธยัสถ์ เนี่ย คุณจะเริ่มรู้ตัวเอง รู้ตัวตนว่าคุณจะต้องทำอะไร มองการไกลเนี่ย มัธยัสถ์เนี่ย คือการเก็บออมก็ได้นะ ทุกอย่าง เรื่องการเงิน เรื่องความรู้สึก คุณจะรู้วิธีการที่ทำให้คุณแบบ อืม ปลดล็อกได้กับปัญหาต่างๆ เออ เห็นไหม กองสอง ประมาณนี้ กองสาม ใครเลือกกองสาม ใครเลือกใบสามคะ บอง อ่า ใบสาม พระแม่กาลีเนาะ กองสาม พระแม่กาลีนะคะ รักษาโรคภัย ชำระล้าง ปราศจากความกลัว คุณจะไม่เกรงกลัวใคร ไม่เกรงกลัวศัตรูผู้ใด แต่ขอให้คุณเป็นคนดีนะ อืม เพราะว่าเป็นการรักษานี่ รักษาโรคภัยชำระล้าง ก็คือ อืม คุณจะไม่ทำร้ายใครอ่ะ อืม แล้วก็ใครก็ทำร้ายคุณไม่ได้ด้วย กองสาม ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะหาย อืม ฉลาด โอ้โห กองสามนี่มีความฉลาดนะเนี่ย อืม คุณจะรู้ว่าใครยังไง ใครดีไม่ดียังไง เออ คุณจะรู้ตัวตนรู้ตัวเองเนี่ย อโหสิกรรม นี่ไง พูดไปเมื่อกี้ว่า คุณจะไม่ทำร้ายใคร และคนอื่น ใครๆก็แล้วแต่ ก็ทำร้ายคุณไม่ได้เนาะ อืม กองสาม กองสี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารสิ่งใดกับคุณ วัดมหาธาตุ ศูนย์กลางไม่เสื่อมสลาย งอกเงยอยู่ร่วมกัน อืม คุณจะรู้สึกเป็นสุข รู้สึกเป็นกลางขึ้น เป็นรู้สึกแบบไม่โอนเอ็นไปทางสิ่งใดอ่ะ เออ มีจิตใจที่สงบ แล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ แล้วก็มีความเจริญขึ้นด้วยอ่ะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อ่ะ เออ เป็นกลางอ่ะ ศูนย์กลางก็คือ ไม่ ไม่โอนเอ็นไปทางไหน เออ มีความเป็นธรรมประมาณเนี้ย เออ แล้วคุณก็จะความดีเนี้ย เออ จะไม่เสื่อมสลายเนาะ เออ สิ่งที่คุณจะกำลังจะกระทำเนี่ย มีความยุติธรรมอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ อืม กองที่สี่ หรือว่าคุณอาจจะไปเป็นกลางสื่อกลางที่จะช่วยชักนำหรือว่าช่วยชี้แนะคนอื่นให้ไปในทางที่ดีได้เนาะ แล้วสิ่งเนี้ยจะไม่เสื่อมสลาย สิ่งเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีต่อๆไป ปิดบัง อ่า เกลียด อ่า คนที่เขามาไม่ดีนะ หรือว่าคนที่เขาเกลียดคุณ หรือว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้ได้อะ ก็คือเป็นกลาง ก็จะไม่มีใครที่จะสามารถทำลายคุณได้เนาะ เออ เพราะว่าคุณจะอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วก็อยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันได้อย่างดี เออ ไอ้สิ่งที่เกลียดหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะถูกปัดทิ้งอ่ะ เออ ปิดบังก็คือเหมือน ไม่ได้อยู่ในพลังงานของคุณประมาณนี้ ถ้าคุณทำอย่างที่บอกได้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พูด อันนี้ก็คือหัวข้อใช่ไหมล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสื่อสารสิ่งใดกับคุณอ่ะ อืม ก็ไม่ให้โอน โอนเอ็นไปทางใคร บางคนอาจจะเกลียดกัน หรือว่าอาจจะแบบมาพูดให้คุณฟังว่า เอ้ย ฉันไม่ชอบคนนี้ หรือว่าอะไรเงี้ย เออ อันนี้คือตัวอย่างนะ เออ แต่ว่าคุณเป็นกลาง คุณไม่โอนเอ็นไปทางใด ก็ไม่มีใครมาว่าร้ายหรือทำร้ายคุณได้อะ คุณมีความยุติธรรมและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี โอเค จบละ กอง กองสี่ อ่ะ กองห้า ใบที่ห้าเนาะ ซักบอเซียน เทพจีน วาจาศักดิ์สิทธิ์ สมถะห่วงจุ้ย ไม่ถือลาภยศ กองที่ห้าเนี่ย วาจาศักดิ์สิทธิ์ คุณจะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสมถะ เออ แต่ว่ามีโง่เฮง มีห่วงจุ้ย มีการวางแผน มีแบบแบบแผนแปลนการวางไว้ที่ดีเนาะ เออ ไม่อวดอ้าง ไม่ถือลาภยศ เออ เนี่ย ไม่ถือลาภยศ คุณอาจจะเป็นคนที่มีดีอยู่ในตัว วาจาศักดิ์สิทธิ์อะ มีดีอยู่ในตัวเอง รู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมี อืม แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสมถะ ไม่ถือลาภยศสรรเสริญอะไรทั้งนั้นนะเนาะ เออ กองนี้ดีนะ อ่ะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ถ้าพูดอะไรก็ต้องแบบคิดก่อนพูดประมาณนี้นะ รอ เขาบอกว่ารอ อ่ะ มุสา นี่ไง ก็พูดอยู่ <laughs> พูดอยู่เมื่อกี้ว่าคิดก่อนพูด เออ ถ้าคุณวาจาคุณศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์อะ รอก็คือการพิจารณา ระหว่างรอเนี่ยพิจารณาก่อนที่จะพูดออกไป กองนี้ถ้าไม่โกหก ไม่มุสาจะดีมาก เพราะวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์นี่ อืม แล้วก็ฮวงจุ้ยเนี่ยเกี่ยวกับตำแหน่งดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีลาภยศหรือว่าต้องถือลาภยศสรรเสริญอะไร คุณมีดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วเนาะ เออ ประมาณนี้ จบแล้วนะ ห้า ห้ากอง <laughs> ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ติดตามนะคะ ก็ยังไงก็ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ วันนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ